8. ตโยธรรมชาดกว่าด้วยธรรมของผู้ล่วงพ้นศัตรู พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหารทรงปรารภการตะเกียกตะกายจะฆ่าพระองค์นั่นแหละตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ายะเตสเตจอตโยธัมมาดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระเทวทัตบังเกิดในกำเนิดวานรควบคุมฝูงอยู่ในหิมวันตประเทศ เมื่อลูกวานรที่อาศัยตนเติบโตแล้วก็ขบพืชของลูกวานรเหล่านั้นเสียสิ้นเพราะกลัวว่าวานรเหล่านี้จะแย่งคุมฝูง ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ก็อาศัยวานรนั้นแหละถือปฏิสนธิในท้องของนางวานรตัวหนึ่ง ครั้นนางวานรรู้ว่าตั้งครรภ์เพื่อจะถนอมครรภ์ของตนก็ได้ไปสู่เชิงเขาตำบลอื่นพอท้องแก่ครบกำหนดก็คลอดพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เจริญวัยถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยกำลัง วันหนึ่งถามมารดาว่าแม่จ๋าใครเป็นพ่อของฉัน มารดาตอบว่าพ่อคุณบิดาของเจ้าคุมฝูงอยู่ที่ภูเขาลูกโนน แม่พาฉันไปหาพ่อเถิด ลูกจ๋าเจ้าไม่อาจเข้าใกล้พ่อของเจ้าได้เพราะพ่อของเจ้าคอยขบพืชของลูกวานรที่อาศัยตนเกิดเสียหมดเพราะกลัวจะแย่งคุมฝูง แม่จ๋าพาฉันไปเถิดฉันจักกรู นางจึงพาพระโพธิสัตว์มายังสำนักของวานรผู้เป็นพ่อ วานรนั้นเห็นลูกของตนแล้วก็คิดว่าเมื่อเจ้านี่เติบโตจักไม่ยอมให้เราคุมฝูงต้องฆ่ามันเสียบัดนี้ทีเดียวเราจักทำเป็นเหมือนสวมกอดมันแล้วก็บีบให้แน่นให้ถึงสิ้นชีวิตให้จงได้จึงกล่าวว่ามานี่เถิดลูกเจ้าไปไหนเสียนมนานจนป่านนี้ดังนี้แล้วทำเป็นเหมือนกอดรัดพระโพธิสัตว์รัดจนแน่น ก็พระโพธิสัตว์มีกำลังดังช้างสารสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงจึงบีบรัดตอบ ครั้งนั้นกระดูกทุกชิ้นส่วนของวานรนั้นถึงอาการจะแตกแยก ลำดับนั้นวานรผู้เป็นพ่อเกิดวิตกว่าไอ้นี่เติบโตขึ้นต้องฆ่าเราเราต้องหาอุบายอะไรรีบฆ่ามันเสียก่อนแต่นั้นก็คิดได้ว่าไม่ไกลจากนี้มีสระที่มีผีเสื้อน้ำสิงอยู่เราจักให้ผีเสื้อน้ำกินมันเสียที่สระนั้นแล้วจึงกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่าลูกเอ๋ยพ่อแก่แล้วจักมอบฝูงให้เจ้าวันนี้จะตั้งเจ้าเป็นหัวหน้าที่ตรงโน้นมีสระอยู่ในสระนั้นดอกโกมุต2 ดอกอุบล3 ดอกปทุม5 ดอกกำลังบานไปเถิดไปเอาดอกไม้มาจากสระนั้น พระโพธิสัตว์รับคำว่า ดีละพ่อ ฉันจักไปนำมาแล้วก็ไป แต่ยังไม่ผลีผลามลงไป ตรวจดูรอยรอบๆสระเห็นแต่รอยลงเท่านั้น ไม่เห็นรอยขึ้น ก็รู้ว่าอันสระนี้ต้องมีรากสดยึดครองแน่นอน พ่อเราไม่อาจฆ่าเราด้วยตน จักหวังให้รากสดเคี้ยวกินเราเสีย เราจักไม่ลงสระนี้ และต้องเก็บดอกไม้ให้ได้ด้วย แล้วเดินไปหาที่ซึ่งไม่มีน้ำ ไปได้สองดอก ทีเดียว โดดไปลงฝั่งโน้น โดดจากฝั่งโน้นมาลงฝั่งนี้ ก็คว้าได้อีกสองดอก ด้วยอุบายนั้นแหละ ด้วยวิธีนี้ พระโพธิสัตว์เก็บดอกไม้ได้ เป็นกองทั้งสองฝั่งสระและไม่ต้องลงสู่สถานอันอยู่ในอาญาของรากสด ครั้นพระโพธิสัตว์เห็นว่าไม่สามารถจะเก็บได้มากกว่านี้ ก็รวบรวมดอกไม้กองไว้ที่เดียว ครั้งนั้น รากสดดำริว่า อัจฉริยบุรุษมีปัญญาอย่างนี้ เราไม่เคยเห็นเลยตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ดอกไม้ก็เก็บได้ตามปรารถนา และไม่ต้องลงสู่สถานที่ อันอยู่ในอาญาของเราอีกด้วย จึงระเบิดน้ำโผล่ขึ้นจากน้ำเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ กล่าวว่า พานรินทร์ในโลกนี้ ผู้ใดมีธรรมสามประการ ผู้นั้นย่อมครอบงำปัจจามิตรได้ ชรอยภายในตัวของท่านจักมีธรรมทั้งนั้นครบทุกประการ เป็นแน่ เมื่อจะชื่นชมพระโพธิสัตว์ จึงกล่าวคาถานี้ ความว่า ธรรมสามประการเหล่านี้ คือทักขิยะ สุริยะ ปัญญา มีแก่บุคคลใด เหมือนมีแก่ท่าน บุคคลนั้นย่อมล่วงพ้นศัตรูได้ ดังนี้ บทนี้เป็นชื่อของความเพียรอย่างสูงที่ประกอบพร้อมมูลด้วยปัญญาอันรู้จักกำจัดภัยที่มาประจวบเข้า บทนี้เป็นชื่อของความเป็นผู้ไม่มีความพรั่นพรึง รากสดนั้นชมเชยพระโพธิสัตว์ด้วยคาถานี้อย่างนี้แล้ว ก็ถามว่าท่านเก็บดอกไม้เหล่านี้ไปทำไม พระโพธิสัตว์ตอบว่า พ่อของเราปรารถนาจะตั้งเราเป็นผู้นำฝูง เราเก็บไป เพราะเหตุนั้น รากสดพูดว่า อุดมบุรุษเช่นท่าน ไม่น่าจะนำดอกไม้ไป เราจักนำไปให้ แล้วหอบดอกไม้เดินตามหลังพระโพธิสัตว์ไป ครั้งนั้น บิดาของพระโพธิสัตว์เห็นแต่ไกลแล้ว รำพึงว่าเราส่งมันไป หมายว่าจักให้เป็นเหยื่อของรากสด บัดนี้มันกลับใช้ให้รากสดถือดอกไม้ตามมา คราวนี้เราฉิบหายแล้ว เลยหัวใจแตกเจ็ดเสี่ยง สิ้นชีวิตในที่นั้นเอง ฝูงวานรที่เหลืออยู่ประชุมกัน ยกพระโพธิสัตว์ให้เป็นราชาผู้นำฝูง แม้พระบรมศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า วานรในฝูงในครั้งนั้น ได้เป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ส่วนบุตรของลิงผู้เป็นจ่าฝูง ได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แล